สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมรุ่งโรจน์นะครับ กับรายการ Dr.GAZ by Home Modern Gas นะครับ ครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหัวเตานะครับ กับเตาแก๊ส Lucky Flame รุ่น AT 502 นะครับ ซึ่งจะบอกว่าคลิปนี้นะครับ นอกจากเตาของ Lucky Flame แล้วนะครับสำหรับเตายี่ห้ออื่นนะครับ ที่เป็นหัวเตาแบบที่ไม่ได้ยึดน็อตนะครับ ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานกันได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ว่าตัวเตานะครับมันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ที่เราต้องรู้ก่อนเป็นหัวเตานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มันจะมีพวกขาเตา แล้วก็จานรองนะครับสำหรับบางรุ่นมันจะไม่มีจานรอง คือมันจะเป็นขาเตากับจานรองรวมกันเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราจะเป็นหัวเตาเราก็ต้องเอา2ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ครับสำหรับด้านในนะครับ มันก็จะมีหัวเตาแล้วก็คานเตาที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกมาให้ดูนะครับ ข้างล่างจะเป็นคานเตานะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ตัวคานเตาเนี่ยมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูเอาไว้ตรงนี้นะครับ มันจะเอาไว้ใช้สำหรับวางหัวเตานะครับ โดยถ้าเกิดเราพลิกหัวเตาข้างหลังดูนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีปุ่มนะครับ ซึ่งปุ่มตรงนี้มาแล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นก็จะมี3ปุ่ม บางรุ่นก็จะมีแค่ปุ่มเดียวนะครับหรือบางรุ่นที่ยึดจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ จะไม่ใช่เป็น ปุ่มแบบนี้นะครับ โดยวิธีการใส่นะครับ เราจะต้องเอาปุ่มตัวนี้นะครับทำการ เอาไปใส่ตรงรูตรงคานเตาตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับที่เราต้องรู้ต่อก็คือเกี่ยวกับเรื่องท่อเตานะครับ ตัวท่อเตานะครับบางรุ่นมันจะมีท่อเดียว บางรุ่นมันจะมี2ท่อนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะเป็น2ท่อนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เตาชั้นแบบหัวธรรมดาก็จะเป็นแบบ2ท่อกันเกือบหมดนะครับ ซึ่งตัว2ท่อตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีรูตรงกลางกับด้านข้างนะครับ โดยช่องตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นช่องสำหรับเอาแก๊สเข้าไปนะครับ ส่วนช่องด้านข้างเนี่ยจะเป็นช่องสำหรับเอาอากาศเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาถ่ายดูด้านในกันต่อนะครับ สำหรับด้านในเตานะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวที่เป็นคล้ายๆกับลักษณะตัวท่อแก๊สนะครับ ที่เป็นทองเหลือง2อันนะครับ เห็นไหมครับ ครับ โดยด้านข้างที่เห็นเป็นสีทองเหลืองตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ปรับลม เอาไว้ปรับช่องอากาศนะครับ ส่วนรูตรงกลางตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เอาไว้จ่ายแก๊สนะครับ จะเรียกว่ารูหนูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว spark เตานะครับ ครับ ก็จากที่ตะกี้นะครับที่ผมเอาท่อให้ดูเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีท่อมันจะมีตัวท่อมันจะมีตัวท่อเนี่ยมันจะมีรูแก๊สทั้งหมด อย่างข้างละรูนะครับเห็นไหมครับเวลาเราใส่เนี่ยเราจะต้องเอาตัวรูตรงกลางตรงนี้นะครับใส่เข้าไปที่ตัวรูหนูตะกี้นะครับ ให้มันเข้าพอดีนะครับแล้วก็กดลงไปนะครับ ครับ เดี๋ยวต่อมาเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ตัวสำหรับตัวท่อหัวเตาแก๊สนะครับเราก็จะมีรูสำหรับใส่แก๊สเข้าไปนะครับ2รูนะครับเราก็จะเอา2รูตรงนี้นะครับ ไปใส่กับตัวรูหนูตะกี้เนี่ยนะครับเราก็จะใส่เข้าไปเลย นี่เราก็จะเอาใส่เข้าไปแล้วนะครับพอเราใส่เข้าไปพอดีรูแล้วนะครับมันจะกดลงไปได้นะครับพอมันกดลงไปได้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว ปุ่มตะกี้นี้ครับมันเข้ากับคันเตาได้พอดีนะครับ โอเค แค่นี้ก็จะใส่ได้แล้วครับแล้วเวลาถอดก็แค่ดึงขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงออกแค่นี้เอง นะครับใส่ให้ดูอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย โอเค ก็เราก็จะใส่หัวเตาเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็แค่เอาตัวจานรองนะครับกับตัว ขาเตาใส่กลับเข้าไปแค่นี้เองครับก็จะเห็นว่าการใส่หัวเตาสำหรับพวกเตาชั้นมันก็จะใส่ง่ายนิดเดียวนะครับเพราะมันจะไม่มีพวกน็อตยึดอะไรเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลย นะครับ